สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 30 เดือน 12 ปี 2024 กิจกรรมแจก wallet ฟรี มีทุกวัน แล้วก็กิจกรรมฟรีจากแอป True Money Wallet ก็ยังมีอยู่ ใครที่ ยังไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมนะคะ รีบหน่อยนะ เพราะว่ากิจกรรมเขาจะหมดแล้ว ส่วนการแจกฟรีของเราก็แจกทุกวัน ใครมาช้ามาไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป วันนี้เหมือนเดิมนะคะ การแจกก็เป็นการแจกแบบ แอดไลน์ใครยังแอดไม่เป็นดูคลิปให้จบ ใครที่ไม่ชอบ แบบนี้รู้สึกว่ามันได้ไม่คุ้ม เราก็ ดูหน้าโปรไฟล์ดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้ เพราะว่าหน้าโปรไฟล์มีวิธีการหาเงินออนไลน์ต่างๆ เราเลือกเอานะคะว่าเราชอบแบบไหน เราชอบแบบสอบถาม เราก็ทำแบบสอบถามไป เราชอบเล่นเกม เราก็ เล่นเกมไปนะคะอ่ะประมาณนี้สำหรับการแจก Wallet ฟรีประจำวันที่ 30 บอกโค้ดกับเวลาไปยังเฮ้ออ่ะบอกมาอีกรอบหนึ่งก็ได้ถ้าบอกไปแล้ว แต่ถ้ายังไม่ได้บอกก็วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ 22:08 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ 30 ในวันนี้คือคำนี้นะคะคำว่านิยม ใครดูจบแล้วไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอที่ไลน์ได้เลย ส่วนพรุ่งนี้เดี๋ยวมาร่วมสนุกกันใหม่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแจกแบบพิเศษให้นะคะ
วิธีการใส่โค้ดอั่งเปาเพื่อรับ Wallet ฟรีจากช่อง Free Money อันดับแรกให้เข้าไปที่แอปไลน์ของเรา เสร็จแล้วมาตรงรูปคนที่เป็นเครื่องหมายบวก เราจะทำการค้นหา ในการค้นหานะคะ เราจะค้นหาผ่าน ID ที่จะใช้ในการค้นหาก็คือ @494XTFOB มีแอดนำหน้าด้วย เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายเพื่อที่จะทำการค้นหา หลังจากนั้นถ้าใครเพิ่มเพื่อนระบบจะแจ้งนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะได้ลิงก์อั่งเปา ส่วนใครที่ไม่ได้เพิ่มเพื่อนแล้วกดเข้ามาในหน้าการแชทเลย บางคนดูคลิปไม่จบแล้วส่งคำมั่วๆไป ระบบจะแจ้งนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบแล้วกดโค้ดอั่งเปาตรงตามเวลาที่กำหนด ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างในวันนี้ก็จะเป็นคำว่าแมว โค้ดอั่งเปาที่แจกในตัวอย่างจะเป็นคำว่าแมว พอเรากดที่แมวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้น หลังจากนั้นเรากดที่ ลิงก์อั่งเปาตรงนี้เพื่อที่จะรับ Wallet ฟรีได้เลยค่ะ ใส่เบอร์ Wallet เข้าไปนะคะ อันนี้เราใส่เบอร์ wallet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดที่รับซองได้เลย เขาจะขึ้นแบบนี้ให้ ในขั้นตอนถัดไปเราก็กดเลือกซอง1อัน กดเลือกซอง1อัน นี่ค่ะ เขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท วิธีการรับ wallet ฟรีก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ ก็ค่อยๆดู ค่อยๆทำ ค่อยๆศึกษาไปนะคะ ใครไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป